หากคุณผู้ชมชื่นชอบแมตช์การจำลองการแข่งขันสุดมันแบบนี้คุณผู้ชมครับ Subscribe เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล ถ้วยรอบชิงชนะเลิศ Copa del Rey คุณผู้ชมครับ นัดนี้เป็นศึกบิ๊กแมตช์ในแดนกระทิงดุ ทางฝั่ง ทีมชาติสเปนคุณผู้ชมครับ ในส่วนของทาง FC บาร์เซโลนาครับวันนี้เปิดถิ่นดวลกับทาง เรอัลมาดริดคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเป็นแฟนคลับทีมใดกันบ้างคุณผู้ชมครับ นัดนี้จะแข่งขันจริงในสนามกลางนะครับเอสตาดิโอเดลาคาตูจาคุณผู้ชมครับที่โอ้โหผู้เล่นที่น่าจับตามองในนัดนี้ก็จะเป็นทางลามินยามาลคุณผู้ชมครับ จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ผ่านตัวเกม EAFC 25 และทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายและตั้งใจส่งมอบความสุขให้กับทางคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับคุณผู้ชมครับมา11รายชื่อตัวจริงครับประตูเป็นเชสนี่ครับแนวรับ4คนมาติเนสอาราโฮ แล้วมีทางจูสกุนเด้ครับมาตินส่วนแดนกลางมีเดจองเปดี้ยามาลครับราฟินยาโอโมและสุดหน้าเป็นฟรันตอเลสคุณผู้ชมครับ เอาละครับลูกทีมของฮันซิฟิก พร้อมที่จะ ย้ำชัยชนะในนัดนี้หรือไม่ครับเรอัลมาดริดวันนี้เป็นคนให้คำตอบได้ดีที่สุดเลยครับ มา ขอเสียงแฟนคลับของทางเรอัลมาดริดบ้างครับระบบ 4-3-3 ประตูเป็นทางติโบกูตัวครับแนวรับ4คนมีทางอาราบา บาสเกตอาเซนซิโอโรดิเกอร์ครับแดนกลางมีชัวเมนี่ จูดเบลลิงแฮมบอลเบเด้แดนหน้ามีเอ็มบัปเป้ครับโรดิโกและทางวินิซิอุสจูเนียร์คุณผู้ชมครับ จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ ก็ติดตามรับชมให้สนุกให้มันกันคุณผู้ชมครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2568 แข่งขันเวลา 3 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมติดตามรับชมทีมรักทีมชอบให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ มาแล้วตัวนี้เกมเริ่มแล้วคุณผู้ชมครับ นัดชิง Copa del Rey ใครจะคว้าถ้วยตรงนี้เดี๋ยวรู้กันเลยครับโอ้โหจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงตรงนี้ครับ เรอัลมาดริดมาในชุดสีขาวครับบุกจากขวามาซ้ายนะครับส่วนทางบาร์ซ่านะครับเมื่อสักครู่เป็นฝ่ายเขียวโบก่อนมาในชุดสีแดงเลือดหมูสลับกับสีน้ำเงินครับเอาสุดมันตรงนี้ที่ Football Gaming TM16 โอ้โหพอฟุตบอลคือความสนุกครับโอ้จังหวะสองขวาของวินิซิอุสจูเนียร์ โอ้โหได้ลุ้นเลยครับ บอลย้อนหลังมาครับแปะซ้ายมาที่ทางเกราร์ดมาติน ขอเล่น 1-2 ราฟินญากับบทบาทสำคัญตรงนี้ดู speed แซงเลยครับโอ้โหสลัดหลุดหนีบาสเกตมาได้เข้ามาในกรอบตรงนี้ บอลตวัดย้อนมาโอโบโอ้โหจังหวะติดฉลับแล้วอ้าวแล้วครับ โอ้เรอัลมาดริด กล้องจับมาที่ทางรูดิเกอร์ครับเกิดอะไรครับ โอ้โหเป็นจังหวะแฮนด์บอลหรือเปล่าครับดูจังหวะซัดไปโอ้โหเต็มแขนเลยครับแขนสะบัดครับ โอ้แล้วเรียกจุดโทษได้ลุ้นเลยครับสำหรับทาง FC บาร์เซโลนา เอาเลยครับจังหวะซัดตรงนี้โอ้โหติโบกุตัวพุ่งถูกทางครับแต่ไม่ทันครับราฟินญากดเต็มๆเลยครับ 1-0 โอ้โหบาซ่า โอ้ยิงเล่นยิงกลมกล่อมครับตรงนี้ โอ้โห 1-0 ไปแล้วครับ โอ้จังหวะที่ซัดมาโอ้ทั้งนิ่งทั้งคมครับใส่ซ้ายมากูตัวมาถูกทางเลยครับโอ้แต่ซัดประตูได้เฉียบคมครับมุมดิกเลยครับ ดูครับวาดเท้าซ้ายไป โอ้โหพุ่งเร็วๆตรงนี้ 1-0 ครับ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำครับ โอ้บาซ่าได้จุดโทษเร็วกับ โอกาสที่ จะได้สัมผัส ถ้วย ไปแล้วกำลังครึ่งก้าวแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเอาบาซ่า ว่าจะ ก้าวไปด้วยกันไหมครับเดี๋ยวดูก่อน เอาฝั่งขวามาครับ บอลมียกตักขึ้นมาลงขอโอ้โหซัดบอลกระดอนตกพื้นครับแต่น้ำหนักบอลมันหยอดหยอดย้อยๆครับเชสนี่รับสบายแล้วแหมป่าบอลแม่นที่ลามินยามาลครับ โดนกับอาราบาไหลต่อไหลตรงนี้อาราบามาแซะแล้วบอลออกข้างไปครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับในนัดนี้เนี่ยแอดมินบันทึกเทปนะครับโอ้ตั้งแต่วันที่ 22 เมษายนนะครับนั่นหมายความว่าก่อนที่คู่นี้จะเจอกันเดี๋ยวต้องลุ้นบาซ่าเปิดบ้านเจอกับมายอก้าก่อนแต่ตรงนี้คู่ลุ้นจังหวะนี้ก่อนครับขวาที่ซัดไปแต่ติโบกุตัวยังช่วยเซฟไว้อยู่ครับ โอ้โหเกือบได้ประตูที่2ครับ โอ้ เอาส่วนทางเรอัลมาดริดครับก่อนที่จะเจอกันกับบาซ่าในนัดนี้นะครับมาดริดจะต้องมีคิวไปเยือนเกตาเฟ่ในศึกลาลิก้าสเปนวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะครับจบแมตช์คุณผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์ผลการแข่งขันทั้ง2คู่ได้เลยนะครับ เอาตัวนี้จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงไว้ก่อนครับ ลามินยามาลให้มาแฟรงกี้เดยอง เฟอร์รันตอเลสถึงทางดานิโอโมครับ บอลผ่านขวามา ยามาล จังหวะจะสะกิดโอ้โหแล้วโรดิเกอร์ ยัง 1-0 ครับ มาดริดโอ้โหดูครับสับเต็มที่โอ้โหแต่บอลมันลึกออกหลังไปครับ ว่าวินิซิอุส จูเนียร์ไม่ทันแล้วดูครับบรรยากาศของแฟนบาร์ซ่าตรงนี้ได้เฮก่อนครับแล้วราฟินญาซัดคมดีจริงๆครับ ผลงานท่านัดล่าสุดของบาร์ซ่าคุณผู้ชมครับถ้ายังไม่นับที่จะเจอกับมายอร์กาเนี่ยพวกเขาแพ้นัดเดียวครับเสมอ1แล้วชนะ3คุณผู้ชมครับ แล้วล่าสุดก็สามารถ เปิดบ้านเอาชนะทางเซลตาบิโก้มา 4-3 เดือดๆเลยครับทั้งตอเลสโอโมและราฟินญาเหมา2คุณผู้ชมครับ โอ้ส่วนเรอัลมาดริดคุณผู้ชมครับ พวกเขา ก็สามารถชนะได้เพียงแค่2นัดครับแพ้3คุณผู้ชมครับแต่นัดล่าสุดสามารถคืนฟอร์มเก่งครับเรอัลมาดริดสามารถเอาชนะ ทางแอตเลติกคัพไปได้1-0ครับคุณผู้ชมโอ้โหส่วนทางมาดริดนี่ก็ยังไม่นับกับนัดที่จะต้องไปเยือนเกตาเฟ่นะครับ เอาลุยๆกันมันกันต่อครับบอลย้อนมาเปดี้ให้มาเฟรนตอเลส ลามินยามา ไหลมาโอ้โหเฟอร์รานตอเลสโอ้โหยืดขาเกือบไปครับ โอ้โหถ้าได้ซองตรงนี้ได้ลุ้นประตูที่2แต่ดูครับยังเป็นความเหนียวแน่นของเกมรับของมาดริดอยู่แล้วเอบาเป้ครับ บอลดีดย้อนกลับมาวินิซิอุสให้มาต่อส้นกลับมาใหม่โอ้โรดิโก้มีซัดแล้วอีกทีหนึ่งตัวนี้โอ้โหเอ็มบัปเป้ โอ้แกเซฟได้ยังไงครับสำหรับทางเชสนี่ครับ ในส่วนของ การแข่งขันในนัดนี้คุณผู้ชม ท่านใดเป็นแฟนคลับทีมใดกันบ้างครับคอมเมนต์มาได้เต็มที่เลยนะครับ สร้างสังคมฟุตบอลดีๆไปด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ บอลตักโยนเข้ามาตัวนี้ ลามินยามาลแหมโอ้โหหม่งเช็ดหม่งชงมาเชสนี่รับสบายครับมาช่วยเกมรับตรงนี้ บอลทุ่มขึ้นมาฝั่งซ้ายครับราฟินญา ตรงกลางมีทางดานิเอลโมครับ มาตินเคาะมาถึงราฟินญา ย้อนมาฟรานโตเลสวันนี้ได้โอกาสแทนในส่วนของทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับศูนย์หน้าคนสำคัญที่เผชิญปัญหาการบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับ แล้วนี้ผู้ตัดสินมีเป่าหยุดเกมครับกลายเป็นลูกตั้งเตะของทางเรอัลมาดริดครับคุณผู้ชมครับ จบแมตช์นี้คุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามารับชม บอลพรีเมียร์ลีกหลากหลายคู่เลยครับลิเวอร์พูลสเปอร์นะครับ อาร์เซนอลคริสตัลพาเลซคุณผู้ชมรวมทั้งในส่วนของบอร์นมัธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีหลากหลายคู่ครับเอเวอร์ตันเชลซีอีกด้วยโอ้โห เยอะแยะมากมายครับ รวมทั้ง FA ครับด้วยนะคุณผู้ชมครับสำหรับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่จะดวลรอบตัดเชือกกับทาง แมนซิตี้ครับ เยือนที่เวมบลีย์คุณผู้ชมก็สามารถ จบแมตช์แล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับไปรับชมกันได้เต็มที่เลยครับ บอลขึ้นขวามาครับลามินยามาล ครึ่งชั่วโมงผ่านครับโอกาสเข้าทำของทั้งสองทีมนี้ก็ยังระวังกันอยู่แล้วตรงนี้โอ้โหไปชกมาแล้วหยอดตรงนี้เกือบไปครับติโบคูตัว โอ้โหแต่ บอลที่ปล่อยออกจากเท้าราฟินญามันไม่แรงพอครับ ลุยใหม่ตรงนี้ครับตรงกลางเข้ามาไดเนโอโม ถึงทางลามินยามาล เฟรันตอเลส เลาะมาแล้วครับจังหวะเติมซ้ายโอ้โหติดบล็อกครับ มาถึงอีกทีนึงแม่ติโบคูตัวพลิกมาที่ทางอาราบาครับ อ้าวเราไปกวาดตรงนี้โอ้โหดูครับไปหลุดครับเดนิโอโมครับใบเหลืองไปเลยครับ โอ้โหจากจังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรด้วยซ้ำครับ โอ้กลายเป็นเสียใบเหลืองครับอาราบาหันมามองเลยครับโอ้ดูจังหวะดึงหลอกตัวนี้สวยครับ ตัดเกมตั้งแต่แดนบนเลยครับ ในส่วนของบาร์ซ่าเนี่ยปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะคุณผู้ชมครับข้อมูลนะวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2518 เนี่ยยังมีทางเบลเด้ครับเจ็บแฮมสตริงนะครับคาซาโดรวมทั้งทางมาร์คเตอร์เซเกนครับมาร์คเบอร์นาวรวมทั้งกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ โอ้ส่วนทางเรอัลมาดริดคุณผู้ชมครับ ก็ยังมีคาบาฮาวครับมิลิตาวรวมทั้งกับเมนดี้นะครับเอาแต่ดูตรงนี้ก่อนโอโมดีดใส่ก้อยโอ้โห ดูครับ ว่าคุ้มค่ากับการเสียใบเหลืองเลยครับดีดใส่ก้อยมาตรงนี้ โอ้กลายเป็น มาดริดไม่ได้สวนกลับครับโอ้โหแล้วตั้งเกมมาอีกทีนึง โอ้บาซ่าดีดใส่ก้อยจากโอโม่คุณผู้ชมครับนี่ดีกรี โอ้มิดฟิลด์โอ้โหแชมป์ยูโร 2024 ที่ผ่านมาครับ โอ้สายก้อยตรงนี้งามหยดเลยครับหนีมือทาง โอ้ตีบูกูตัวแล้วโค้งเข้ากรอบ 2-0 ครับ แกยังไงครับอันเชลติครับโอ้โหแล้ว ดวลกันใหม่ดวลกันต่อตรงนี้ฟรันโตเลสให้มาราฟินญาขอกดโอ้โหดูครับ ได้ลุ้นกันเลยครับ มาอีกทีนึงลูกตั้งเตะครับ โอ้โห คุณผู้ชม อะไรมันจะเดือดขนาดนั้นแล้วบาซ่ายังไม่หยุดไม่หย่อนครับนี่ท้ายครึ่งแรกยังมาลุ้นกับประตูที่3จากการหยอดเข้ามามีมุงของชัวเมนี่ บอลพักมาครับฟรานโตเลสแหมเกี่ยวมาแล้วดูครับบอลชิงไปชิงมาตวัดกลับมาตรงนี้เป็นย้อนมาจังหวัดล้ำหน้าหรือเปล่าครับ ดูครับจังหวะที่เข้ามาแท็กครับนั่นแหละครับบอลที่สัมผัสจาก เท้าขวาของฟรานโตเลสครับที่เข้าสกัดแล้วมันเหมือนเป็นบอลส่งถึงทางราฟินญากลับเข้าลายไม่ทันครับ ชูอาเมนี่ เล่นกับทางอาราบา บอลไหลขนานเส้นมาแล้วแซะตรงนี้เอ็มบัปเป้ ข้อมูลนะวันที่2นี่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บข้อเท้าอยู่นะครับแต่คาดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากลุ้นนัดนี้น่าจะได้ลงแล้วสัตว์ตรงนี้โอ้โหรอเป่าเบาไปได้ยังไม่ได้แล้วโมงสวนตรงนี้โอ้โหบาซ่าโอกาสมีครับแต่ ยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับโอ้โหรอดไปจริงๆครับคุณผู้ชมโอ้โหแฟนบาซ่า เสียวแวบเลยครับ แล้วผลงาน5นัดล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันคุณผู้ชมครับโอ้โหเจอกันนี้ไม่มีเสมอเลยครับ ไม่มีฝั่งใดแพ้ก็ฝั่งใดชนะครับ เอาแต่เดี๋ยวลุ้นตรงนี้ก่อนทดเวลา2นาที โอโม มีเหลืองติดตัวแต่โอ้โหได้ประตูที่แลกมาก็ถือว่าคุ้มค่าเลยครับ บอลตักซ้ายขึ้นมาครับ กระดาษมาตินจัดจ่ายไปข้างหน้าผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเดือดเดือดเลยครับตรงนี้ 2-0 ที่บาซ่าครับ โอ้ขึ้นนำเรอัลมาดริดเดี๋ยวต้องดูครับว่าครึ่งหลัง รูปแบบการเล่นจะเป็นอย่างไรครับแต่ตรงนี้บาซ่า2ครับเรอัลมาดริด0เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับระหว่างนี้อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณผู้ชมจะไม่พลาดความสนุกความมันแบบนี้ต่อเนื่องเลยนะครับ เอาครึ่งแรก 2-0 ที่ บาซ่าครับ โอ้โหได้ขึ้นนำแล้วได้บอลอีกแล้วครับแดเนียลโม เล่นกับเฟรันตอเรส ถ่ายบอลมาฝั่งขวาครับลามินยามาล ตบบอลย้อนคืนเฟรันตอเรสเอาเลยครับมีชิงตรงนี้ยังไม่ปล่อยบอลครับเฟรันตอเรสแล้วโอโมซัดตรงนี้ติดบล็อกเซซิโอ แล้วจังหวะปามาริบุสินมีเป่าแล้วครับแล้วโอ้โหเป็นจังหวะฟรีคิกระยะลุ้นระยะทำการเลยครับสำหรับทางราฟินญาครับอดีตผู้เล่นของลีดยูไนเต็ดครับกลายเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญสำหรับทาง บาซ่าเลยครับ ผลงาน5นัดล่าสุดของคู่นี้เนี่ยบาซ่าชนะ3ผู้ชมครับแล้วก็2นัดเป็นเรอัลมาดริดครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวดูจะย้ำชัยได้ไหมโอ้โหซัดไปติดกำแพงมาใหม่ยามาโอ้โห ดูครับเคลียร์บอลม้วนไปม้วนมาอาราบาสลัดหลุดครับเอาตัวรอดมาได้ครับขึ้นเกมมาฝั่งซ้าย โอ้วันนี้นี่แทบยังไม่เห็น speed ความเร็วของวินิซิอุสเลยครับดูครับโอ้โหจูสกุนเด้ทำการบ้านมาอย่างดีเลยครับ เอาแต่ตรงนี้ยามาขอวัดกาลาบาหน่อยเอาแล้วครับ จับพิวตรงนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันอาราบาเอาโอ้สกัดออกตรงนี้ออกข้างครับ สกอร์บอร์ดมีเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ เปาคูบาซี่ครับ ลงมาแทนเกราดมาตินครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งพรสวรรค์ ของทาง บาซ่าเลยนะครับ เล่นได้ดีครับคูบาซี่แล้วโยนตรงนี้มาเอายังให้เป็นลูกได้เปรียบอยู่ไหลย้อนมาเปดี้กลับมาแล้วเอ้าราฟินยากดตรงนี้ 3-0 เลยครับ โอ้โหดูครับหนีห่างอีกแล้วครับ โอ้แล้วเป็นทางราฟินยาครับคุณผู้ชม โอ้โห ดูนัดนี้ เฉียบคมจริงๆครับจุดโทษได้ไปแล้วครั้งนี้ขอเป็นลูก open play ครับ จากการไหลบอลมาต่อเนื่องของเปดี้ครับแล้วพลิกตรงนี้หนีอาเซนซิโอ โอ้โหฝากด้วยเท้าซ้ายครับ เทโบโคตัวก็พยายามจะเข้ามาปิดมุมแล้วครับ โอ้แต่ตรงนี้ โจทย์ใหญ่กับคาร์โล อันเชลอตติครับ แก้อย่างไรครับโอ้โหแล้ว3นัดล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันเนี่ยกลายเป็นบาซ่าชนะมาดริดรวดเลยนะครับล่าสุดนี่ก็บาซ่าไปถล่มเอาชนะมาดริดได้ 5-2 กับศึกซุปเปอร์คัพคุณผู้ชมครับโอ้โหนัดนั้นมียามาลเลวานดอฟสกี้ราฟินยาเบลเด้แล้วบาซ่ามีใบแดงด้วยนะครับ <laughs> ส่วนมาดริดครับ2ประตูได้จากเกรียนวาเป้ครับแล้วก็ทางโรดิโก้ครับโอ้เดี๋ยวดูครับว่า จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้บาซ่าจะย้ำชัยแล้วจะได้จับถ้วยหรือเปล่าครับแต่เกมยังไม่จบคุณผู้ชมยาเมามากดขวาโรดิเกอร์มาบล็อกได้ทันครับ โอ้โหดูครับเรากดดันต่อเนื่องเลยครับ เอา ลุ้นกันกับจังหวะลูกเตะมุม บทบาทเยอะจริงๆครับสำหรับราฟินญาคุณผู้ชม แล้วคึกคักเลยครับสำหรับ โอ้แฟนบอลของบาซ่าครับตอนนี้ นำห่างไป3ลูกครับแล้วยังเดินหน้าเดินเกมรุกต่อครับหยอดเข้ามาตรงนี้มีมงแล้วตรงนี้โอ้โห ลอยมารับบอลของติบุคูตัวครับ ไหลขวาครับอาเซนซิโอ ลูคัสบาสเกต เอ็มบัปเป้ดูครับพอจะยกตรงนี้คุณเด้ดูครับวันนี้ปิดเกมรุกของวินิซิอุสได้ดีเลยครับ61นาทีผ่าน ดูความเร็วที่จี๊ดที่จัดทั้ง3แดนบนยังไม่ได้แต่ตรงนี้มาอีกทีนึงกดโอ้โห ดูครับ 4-0 เลยครับ โอ้นัดนี้เกมรุกของทางบาซ่ามาดุจริงๆครับ โอ้ครั้งนี้เป็นทางลามินยามาลบ้างครับขอหน่อยครับ โอ้โห ดูครับคุณผู้ชมจังหวะ เนี่ยครับ ทะลุมาเฉยๆเลยครับแล้วอาเซนโซพยายามจะเข้ามาทำลายจังหวะครับแต่โอ้ทำอะไรมากไม่ได้ครับโอ้ถ้าตัดฟาวล์ตรงนั้นก็ทำให้จุดโทษก็สุ่มเสี่ยงต่อการโดนใบแดงครับ โอ้แต่พอไปปล่อยให้ลามินยามาลได้ ล่อเป้าแบบนี้ ครับ 4-0 ครับคุณผู้ชมครับ บอลขึ้นขวามาโรดิโก้ จังหวะตรงนี้บาสเกตให้มาตรงกลางครับ บาลเบเด้ตักขวาโอ้โหจังหวะโมงของคูบาซี่ แล้วซ้ายที่เติมขึ้นมา ราฟินยา มาอีกทีนึงครับ บอลลุยตัวนิดดูครับจังหวะสเต็ปเท้าแต่อาเซซิโอครั้งนี้ไม่ยอมนะครับ มาดูจังหวะหลุดเดี่ยวครับหลุดเดี่ยวของลามินยามาลครับโอกาสซัดประตูวันนี้2ครั้งครับเปลี่ยนเป็น1ประตูครับโอ้โหที่มาประตูที่4แล้ว โอ้ได้ลุ้นประตูที่5ต่อเนื่องเลยครับสำหรับบาซ่าครับ บอลโยนยาวเข้ามาครั้งนี้เข้ามือติโบกูตัว เรียนคุณผู้ชมที่น่าสนใจอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ โอ้ทาง คู่นี้เนี่ยเดี๋ยวจะเจอกันอีกในศึกลาลิก้าสเปนคุณผู้ชมครับแต่โอ้จะไปเล่นที่กัมนูครับก็บ้านของบาซ่าคุณผู้ชมครับ11 พฤษภาคมศักราช 2568 เจอกันอีกแล้วครับโอ้โหมาดริดไปเยือนครับ เอาแต่ลุ้นตรงนี้ก่อนศึกฟุตบอลถ้วยโคปาเดเรขอกดโดยฟรันตอเลสโอ้โหซัดไปตรงตัวติโบกูตัวครับ โอ้โห แล้วโปรแกรมในนัดถัดไปเนี่ยบาซ่านี่ก็โอ้จากความมั่นใจถ้า คว้าแชมป์ตรงนี้ได้ก็เนี่ยครับมีคิวที่จะต้องเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์ต่อเลยครับ1 เมษายนศักราช 2568 แล้วโอ้โหแล้วซัดตรงนี้เอาเลยครับเอ็มบัปเป้ กลับมาใหม่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหจังหวะได้ซัดมาแล้ว1-4ครับ โอ้โหแล้วดูครับจังหวะที่ลุยตะลุยเข้ามา ไม่เหลือครับ เต็มเต็มเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหเอ็มบัปเป้สาวเท้าเข้ามากดตรงนี้โอ้โหเต็มเต็มครับ โอ้1-4ครับ โอ้กับจังหวะที่ขึ้นบอลตรงนี้มาปลุกความหวังกับ ว่าจังหวะที่ไล่ตามเหลือเพียงแค่3ลูกแล้วครับ คีเดนเซนมีลงมาในช่วง โอ้โหหลังจากนี้โอ้ดูฮันเซฟิก จะเน้นปิดเกมหรือเปล่าครับ73 นาทีผ่านโอโมให้มาเฟรนตอเลสจ่ายย้อนมาติดครับ คิยานเอ็มบัปเป้ ตวัดขวาแล้วโรดิโก้ แปะมาถึงทางลูคัสบาสเกตครับ ไม่ถึง15 นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บจังหวะที่เติมขวาลุยขึ้นมา ลุยตรงนี้โคบาซี่ยังประคองอยู่แล้วหยอดมาเอากลายเป็นบาซ่า โอ้โหต้องระวังนะครับคุณผู้ชม โอ้โหแล้วลามิยามาอ้าวแล้วครับโอ้โห skill ส่วนตัวหลบไปดื้อๆเลยแล้วมีหลุดเข้ามาในกรอบเอียงจิ้มหัวเกือกโอ้โหฉีดยา โอ้โหดูครับ แล้ว scoreboard มีจังหวะเปลี่ยนตัวครับ โอ้โหต้องผ่อนเกมก่อนครับกาบีมีลงด้วยครับ โอ้บาซ่าโอ้โหเกือบโดนไปครับแต่ตรงนี้มาดริดโอ้ต้องเอาบอลกลับมาให้เร็วครับลุ้นประตูที่2ยังมีโอกาสอยู่ครับแต่ โอ้บาซ่าไม่ยอมเลยครับตรงนี้ขอลุยมาแม่ cut back กลับมาติดบล็อกครับอาราบาช่วยไว้แล้วเกมสวนวินิซิอุสจูเนียร์ถึงจูดเบลลิงแฮมลุยขึ้นมาตรงนี้อุ้ยมีโอ้โหแม่เสียไม่โดนแล้วเอาละครับมาดริดตักโด่งข้ามมาเกี่ยวได้ย้อนแล้วตรงนี้ เอ็มบัปเป้โอ้โห อาราโฮมาขวางไว้ได้ทันครับ เอาเน้นย้ำโปรแกรมนัดถัดไปนะครับบาซ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวพวกเขาจะมีคิวที่จะเปิดบ้านเจอกับทางอินเตอร์มิลาน 1 พฤษภาคมพุทธศักราช 2568 นะครับ โอ้โหส่วนทาง เรอัลมาดริดคุณผู้ชมครับโปรแกรมในนัดถัดไปของพวกเขาเนี่ย โอ้ก็จะ มีการเปิดบ้านนะครับ เจอกับเซลตาบีโก้คุณผู้ชมโอ้โหนี่ก็ ลุยกันสุดเดือดสุดมันกันคุณผู้ชมครับ จังหวะเปลี่ยนตัวครับคุณผู้ชม คามาวิงก้าลงมาทดแทนตำแหน่งของทางชัวเมนนี่ครับ เราไม่ถึง 5 นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บจังหวะโยนตรงนี้อาราบาโหม่งสกัดแล้วสวนคืนครับคืนมาที่ราฟินญา ตบบอลกลับมาลามิยามาลแล้วให้มาตรงนี้ไม่ผ่านเรอัลมาดริดเลยครับโรดิโก้ จิ้มบอลมาข้างหน้า เอาละครับจูดเบลลิงแฮมรอเพื่อนเติมครับ ไหลซ้ายมาเอาลองได้ใช้ speed ดูครั้งนี้เอาละครับหนีได้ครับหนีได้วินิซิอุส ดีดย้อนมาแล้วคามาวิงก้าโอ้โหลงมาเกือบเป็น super sub ครับ โอ้แต่ยังเปลี่ยนเป็นประตูที่2ไม่ได้ครับกับจังหวะเตะมุมครับคุณผู้ชมครับได้ลุ้นต่อเนื่องครับโอ้แต่ทางเชสนี่ ปิดมุมเสาแรกไว้ได้ดีครับ ลุยกันต่อครับ ดู เอาปั่นเข้ามาคามาวิงก้าโอ้โหได้จังหวะเขาทำ2ครั้งเลยครับ โอ้แล้วเข้าสู่ช่วง โอ้ท้ายเกมทดเวลาที่3นาทีครับ จังหวะบอลพลิกตรงนี้ครับกาบีให้มาที่เฟอร์รันตอเรสโอ้โห โดนดักคาเมก้ากลายเป็นว่าลงมานี่บทบาทเยอะทั้งเกมรับเกมรุกเลยนะครับ เอาเอ็มบัปเป้โอ้โหเจอเดยองดักได้แล้วกลายเป็นเกมสวนของทางบาซ่าครับโอ้โหแล้วไม่ถึง1นาทีในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังแล้วเอาละครับเฟอร์รันตอเรสมีบุกอย่างนี้โอ้โห กูตัวขาตายไปแล้วครับบอลไม่ตรงกรอบ โอ้โหดูครับซัดตรงนี้โอ้โห พุ่ง โอ้หลุดออกนอกกรอบไปครับ โอ้โหเกือบได้ประตูที่5ครับแล้วตรงนี้ทดเกินมาแล้ว อาเซนซิโอ ขึ้นมาแล้วจบเกมเลยคุณผู้ชมครับโอ้โหบาร์เซโลนาสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้4-1ครับโอ้แล้วจำลองการแข่งขันตรงนี้บาร์ซ่าคว้าแชมป์ทาง Copa del Rey ฤดูกาล 2024-2025 ครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับแมตช์การจำลองการแข่งขันกับการพากย์บรรยายแบบนี้ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันกับที่นี่เลยครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกคุณผู้ชมครับทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศในการรับถ้วยแชมป์ยินดีกับทาง FC บาร์เซโลนาในการจำลองการแข่งขันนะครับแข่งจริงเป็นกำลังใจให้ทั้ง2ทีมเลยนะคุณผู้ชมครับอ้าวสุดสนุกสุดมันครับกับความสำเร็จในการจำลองการแข่งขันในนัดนี้ครับบาร์ซ่าคว้าแชมป์ไปครับคุณผู้ชมครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ